สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DumpDumpy Channel นะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวประสบการณ์การใช้งานนะครับ หลังจากใช้เจ้าเครื่องโน้ตบุ๊กนี้นะครับ Vector 16 HX AI A2XWHG-253TH นะครับ เป็นเวลามาแล้ว 20 วันนะครับผมหรือว่าครึ่งเดือน ว่าไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมจะมีข้อดีข้อเสียนะครับผมหรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ เรื่องแรกนะผมก็ขอย้อนความรีวิวในส่วนของสเปคของเครื่องนี้กันหน่อยนะครับผมว่าเครื่องนี้มีสเปคจุดเด่นข้อด้อยอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ที่ใช้จริง ปัจจุบันเป็นอะไรนะครับผม ครับในโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว Core Ultra 7 เนาะ 255HX นะครับผม มี core ทั้งหมด 8P core นะครับแล้วก็ 12E core ที่เป็น core ประหยัดพลังงานนะครับผมรวมกันแล้วก็จะมีทั้งหมด 20 thread นะครับผมส่วนความเร็วสัญญาณนาฬิกาเนี่ยสามารถ boost ได้ถึง 5.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับผม นะครับผม แล้วก็ตัวเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นของ MSI เนาะนะครับผมแล้วก็ได้ทำการอัปเกรด BIOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว 109 นะครับผม สำหรับตัวแรมนะครับ Memory เนี่ยในสเปคที่เรา ซื้อมากันเนี่ยก็จะได้เป็น Memory 16 กิกเนาะ8x2 ซึ่งผมคิดว่ามันไม่พออยู่แล้วนะครับผมก็เลยอัพ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มีงบประมาณจำกัดเนาะหรือว่าทั่วไปเนี่ยเราสามารถอัพเป็น 32 กิกะไบต์ก็เพียงพอแล้วครับเป็น 16x2 เนาะแต่พอดีของผมเนี่ยอยากให้สุดไปเลยนะครับผมแบบใช้ยันยาวๆ ก็เลยอัพเป็นที่ 64 กิกะไบต์ 32x2 นะครับผมCL ก็เป็น CL 40 40 40 80 นะครับผมอันนี้แรมเนี่ยใช้เป็นของ Kingston นะครับผมทั้ง 2 แถวเลยเนาะยี่ห้อเดียวกัน 2 แถวเลยนะครับผม ครับส่วนกราฟิกเนี่ยก็จะมีกราฟิก on CPU เนาะเป็น Intel Graphic นะครับผม Intel Arc เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวพระเอกของเราก็คือเป็นตัว GeForce RTX 5070 Ti Laptop นะครับผมนะครับในส่วนของตัวการ์ดจอเนาะของ GeForce RTX 5070 Ti Laptop นะครับผมก็จะ มี Maximum Graphic Power นะครับผมอยู่ที่ 140 วัตต์เลยนะครับผมแล้วก็ให้ Memory เนี่ยมาทั้งหมด 12 GB นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเพียงพอกับตัว 2K นะครับผม แล้วก็ในส่วนของความจุนะครับของฮาร์ดดิสก์นะครับผมก็ได้ทำการเพิ่ม SSD อีก 1 ตัวเป็น1 เทราไบต์นะครับผมส่วนฮาร์ดดิสก์ที่ติดเครื่องให้มาคือ 512 ครับซึ่งค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนของจอนะครับผมก็เป็นจอ 2K นะครับผมก็จะมีขนาดเป็น 16:10 นะครับผมไม่ใช่ 16:9 เนาะมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆจัตุรัสหน่อยนะครับผม ส่วน refresh rate ก็ให้มา 240 Hz นะครับซึ่งก็คือลื่นไหลแน่นอนนะครับผมในจอเนี่ยก็สามารถปรับได้เป็น 240 หรือ 60 Hz นะครับผมก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราถอดแบตนะครับผมมันจะปรับเป็น 60 Hz อัตโนมัติเนาะ แต่ว่าเราสามารถปรับคืนได้แหละเป็น 240 นะครับ สำหรับในหัวข้อที่2นะผมก็คือการใช้งานทั่วไปความลื่นไหลนะครับผมเรื่องของความลื่นไหลการใช้งานทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเปิดโปรแกรมนะครับผมหรือทำอะไรเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผมจะเป็นการเรื่องของการฟังเพลงนะครับเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับผมค่อนข้างดีนะครับผมในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็การเปิดโปรแกรม ก็ถือว่าเร็วนะครับผมเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเว็บเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผม YouTube อะไรเงี้ยก็คือคมชัดชัดเจนเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนอีกคำถามนะครับผมเรื่องของแบตเตอรี่การใช้งานนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าตั้งแต่เล่นมาเนาะลองถอดแบตแล้วก็ลองเล่นเกมดูนะครับผม ก็จะอยู่ได้ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้คือผมเล่นเกม Diablo 4 เนาะครับผมก็ค่อนข้างที่จะหมดไวอยู่แต่ว่าก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของโน้ตบุ๊ก Gaming นะครับผม แล้วก็มีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่เนี่ยของเครื่องเนี่ยจริงๆเนี่ยในสเปคก็คือแบตความจุ 89,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหมือนเรื่องของ wear level หรือว่าเสื่อมเนาะมันอยู่ที่ 5.6% ซึ่งค่อนข้างที่จะลดไวเนาะแต่ลองถาม ChatGPT อ่ะบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมตอนนี้ก็เลย full charge ที่ 82,000 มิลลิแอมป์อาวเนาะก็อันนี้ก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมมัน wear level ขึ้นไวจังนะครับซึ่งปกติก็คือเสียบชาร์จตลอดเนาะ ครับแล้วก็ใช้ใน MSI Center เนี่ยก็ใช้โหมดที่ถนอมแบตเตอรี่เนาะคือชาร์จอยู่ที่ประมาณ 70-80% แค่นั้นนะครับผม สำหรับในหัวข้อที่3นะผมก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกมเนาะอันนี้เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็จะมีคลิปเนาะที่ผมทำลงไปช่อง YouTube ไว้เนาะ ก็อย่างเช่นเกม Cyberpunk เนาะ2077 นะครับผมก็ที่ทำไว้นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะลื่น ก็คือโอเคเลยครับผมอันเนี้ยในอย่างตัวอย่างคลิปเนาะผมก็เปิดเป็นตัวที่เป็นตัว Ultra Ray Tracing นะครับผมลองเปิด Ultra Ray Tracing ดูนะครับผมพวก frame rate เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเปิด Frame Gen หรือไม่เปิด Frame Gen เท่าไหร่หรือเปิดหรือไม่เปิดนะครับผมนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยเนาะก็คือถ้าเกิดเราเปิดตัว Ultra Ray นะครับ DLSS นะครับ เป็นตัว Quality นะครับ Frame Gen S4 เนี่ยนะครับผมก็คือได้ frame rate ถึง 135 เฟรมเลยเนาะนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลครับถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ยนะครับ native ก็จะอยู่ที่ 25 นะครับผมแต่ปกติเราก็จะเปิด frame gen อยู่แล้วแหละนะครับก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับนี่เป็น 2K ด้วยเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องของอุณหภูมิและเสียงพัดลมนะครับผมจะบอกว่าของอุณหภูมิเนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ สูงไหมก็อาจจะไม่สูงมากนะครับผมก็แล้วแต่เนาะจริงๆมันก็อยู่ที่ประมาณวิ่งตั้งแต่ 80 ถึง 95 องศาได้เลยนะครับผมตัวอุณหภูมินะครับผมการ์ดจอทางมา 140 วัตต์นะครับผม CPU เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85 ถึง 95 องศาบางทีก็มีถึงแตะ100นะครับผมแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะดังเนาะเพราะว่าใน MSI เราเปิดตัวโหมดที่เป็นโหมด Extreme นะครับผม ต่อไปก็เป็นคลิปของเกม Monster Hunter Wilds นะครับที่เคยลงคลิปไว้นะครับในช่องนะครับผมก็ในนี้เราเปิด setting แค่ Ultra พอนะเพราะจริงๆเราอยากได้ frame rate ประมาณ 100 เฟรมนะครับผมก็เปิด Ultra แล้วก็ DLSS เป็น Quality บวก Frame Gen นะครับผมก็ได้ frame rate ประมาณ 100 105 105 หรือว่าบางทีก็ 90 นะครับผมก็จะแกว่งประมาณนี้นะครับผม ก็ เหมือนเดิมครับเสียงก็ดังเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเปิด Extreme เนาะแล้วก็ CPU ก็อยู่ที่ประมาณ 85-95 องศานะครับผม การ์ดจอก็กินประมาณ 130 ถึง 140 วัตต์เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะสรุปเรื่องของการเล่นเกมเนาะครับก็จริงๆเนี่ยเครื่องนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันเป็นตัวการ์ดจอ RTX 5070 Ti Laptop เนาะซึ่งก็คือ ในยุคนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยสำหรับตัวโน้ตบุ๊ก gaming เลยนะครับผมก็คือเล่นเกมเนี่ยมันสามารถเปิด frame gen ได้เปิดเป็น X2 X4 ได้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะครับผมแล้วก็ ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยของ CPU เนาะแล้วก็ของตัวการ์ดจอเนี่ยครับตัว CPU เนี่ยก็จะมีโอกาสก็จะมีบางเกมเนาะที่ค่อนข้างสูงก็จะสูงแหละแต่ว่าตัวเครื่องมันได้อยู่แล้วรับได้อยู่แล้วครับก็จะวิ่งไปประมาณแบบ85ถึง95 99 องศาก็เห็นมาแล้วนะครับผม แล้วการ์ดจอเนี่ยไม่ค่อยเกิน 90 ปกติจะ 85 องศาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ในส่วนของเสียงนะครับในส่วนของเสียงเนี่ยถ้าเราเปิดโหมด Extreme เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรเลยนะครับผมนะครับก็คืออยู่ที่ในตัว MSI ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดเราเปิดในส่วนของตัว user scenario อ่ะถ้าเราเปิดในส่วนของ Extreme เนี่ยค่อนข้างที่จะดังดังมากดังมากเลยนะครับผม แต่บางเกมเนาะถ้าอยากได้รีบประสิทธิภาพสุดๆก็เปิดโหมด Extreme นะครับผมแต่จริงๆอ่ะเราก็สามารถที่จะมาปรับพวกเกี่ยวกับพวก fan speed ได้ Advanced ตรงนี้ครับเราก็สามารถปรับได้เนาะก็จะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเกมเราอ่ะไม่ได้กินสเปคมาก แล้วก็ frame rate มันเหลือๆนะครับผมเราก็สามารถปรับมาที่โหมด balance ได้นะครับผมซึ่งโหมด balance เนี่ยก็เสียงก็จะเงียบขึ้นเยอะ แล้วก็เล่นแบบมีความสุขมากเลยนะครับผมครับต่อไปนะครับก็คือ จริงๆอ่ะเครื่องก่อนผมอ่ะใช้ตัว ASUS ROG G15 ปี 2022 เนาะ ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบเนาะความรู้สึกที่เปลี่ยนจากตัว ASUS Gaming เนาะมาที่ตัว MSI Vector 16 มันเป็นยังไงนะครับผมถ้าเรื่องสเปคคงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าสเปคตัวปัจจุบันมันดี ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าในส่วนของตัวเรื่องของ body รูปทรงดีไซน์เนาะ อันเนี้ยต้องยอมรับเลยว่า ASUS ROG Strix G15 เนี่ยอันนี้บอกเลยว่าดูสวยกว่าพรีเมียมกว่าแน่นอนนะครับผม มันก็จะมีเรื่องของพวกคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยตัว ASUS ROG เนี่ยอันเนี้ยสวยกว่านะครับไฟได้เป็น per key แต่ว่า MSI เนี่ยมันได้เป็น 24 โซนเนาะแต่ก็เยอะนะครับผม แล้วก็เรื่องของพวกของดีไซน์วัสดุเนาะ ROG เป็นพลาสติกเหมือนกันแหละ แต่ว่าดูจะดุกว่านะครับผมข้างหลังมีไฟเนาะเนี่ยข้างหลังก็จะมีไฟนะครับ key เป็นคีย์บอกนะครับผมแล้วก็เรื่องของความแตกต่างเรื่องพัดลม ความร้อนพัดลมเนี่ย ROG เนี่ยถึง boost เนี่ย ก็ดังแต่ไม่ดังเท่า MSI เนาะนะครับผม เรื่องความร้อนอันนี้ความร้อนอาจจะตอบไม่ได้เนาะเพราะว่ามันคนละ generation ตัว CPU นะครับผมแบตเตอรี่ก็อาจจะตอบไม่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเปลี่ยนจาก ROG เนี่ยมาที่เครื่องนี้ถือว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็เสียงเนี่ย ดีดีดีพอๆกันเลยนะครับผมถือว่าโอเคนะสำหรับหู ของผมนะครับผม นะครับตัวจอก็โอเคนะครับผมสีสันเนี่ยถือว่าสีสันจริงๆเหมือน ROG จะดีกว่าคิดว่านะครับผม แต่ว่าถือว่าพอใจไหมถือว่าพอใจพอใจนะครับด้วยราคาเท่านี้นะครับผมสเปค ได้ขนาดนี้ราคาเท่านี้นะครับผมก็ถือว่าพอใจก็ไม่ผิดหวัง นะครับผมสำหรับช่วงสุดท้ายนะครับผมก็เป็นช่วงของการสรุปหลังจากที่ได้ใช้เจ้าเครื่องนี้มาทั้งหมดประมาณ 20 วันนะครับผม ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของความแรงนะครับผมเรื่องของความแรงเนี่ย ถือว่าไม่ต้องพูดถึงเลยด้วยความแรงสเปคนะครับความลื่นไหลของเครื่องไม่มีปัญหาเลยนะครับผมเรื่องของการเล่นเกมก็สามารถกราฟิกด้วยให้ 5070 Ti Laptop มาก็สามารถปรับ ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องของคุณภาพจอภาพนะครับก็สีสวยนะครับได้ 240 Hz 2K ก็ถือว่าลื่นไม่มีปัญหา MSI Center ใช้งานง่ายไหมก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกนะครับผมก็ง่ายในระดับหนึ่งนะครับผมพอร์ตของการเชื่อมต่อครบไหม พอร์ตของการเชื่อมต่อเนี่ยจริงๆเนี่ยอาจจะมีข้อตินิดนึงในส่วนของพอร์ต USB Type A เนาะที่เราชอบเสียบพวกตัวเมาส์กันมันจะอยู่ด้านขวามือสำหรับคนที่ใช้พวกเมาส์ที่มีสายแล้วก็ถนัดขวาเนี่ยอันเนี้ย อาจจะเกะกะเรานิดหน่อยนะครับผมก็จะมีข้อสังเกตตรงนี้แล้วก็เรื่องของงานประกอบโดยรวมงานประกอบก็ถือว่าโอเคนะครับตอนแกะอัพเครื่องค่อนข้างแกะยากมากเลยนะครับผม ก็ต้องระมัดระวัง หรือว่าใครที่อยากจะอัปเกรดเครื่องเนี่ยอาจจะลองติดต่อโทรหาศูนย์ MSI ดูว่าเขาสามารถอัปเกรดแกะอัปเกรดให้เราได้หรือไม่นะครับผม ในเรื่องของเสียงพัดลมนะครับในโหมด Extreme ก็จะดังมากเลยนะครับผม ก็แต่ว่ามันเป็นการที่จะ boost ตัว performance ของเครื่องขึ้นมาเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเกมไหนเนี่ยเหลือๆ frame rate เหลือๆล้นๆเลย ก็สามารถปรับมาที่โหมด balance ได้เพื่อให้เสียงพัดลมมันเบาลงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ก็อาจจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานมากนะครับ หากใช้งานเล่นเกมเนาะนะครับผม แต่ก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของโน้ตบุ๊ก gaming นะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักนะครับ พกพาไม่สะดวกนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เหมาะกับใครก็คงจะเหมาะกับเหล่าเกมเมอร์ แล้วก็ทำงานหนักๆทำงานหนักเลยครับ คนที่จะพกพานี่ก็คงไม่สะดวกนะครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับผม ผมก็จะคอยตอบให้เป็นระยะระยะนะครับผม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ